สวยธรรมชาติสวยครับอาจารย์ มาชมกันครับคู่ที่สามครับ เป็นคู่ที่สามครับ BUMBLEBEE ครับในชุดสีเหลืองครับกับบัณฑิต Academy ครับในชุดสีเขียวครับแหม สุดยอดนะครับตอนนี้ ออนไลน์กันสดๆครับทาง Facebook และ YouTube ครับแฟนคลับ FootballAcademy สองครับรวมถึง แต่ลิงก์ไปที่สมบัติ Academy ครับแหมเพจไว้แล้วตอนนี้ แก้ไขหน้างานเรียบร้อยครับชมกันต่อเลยครับตอนนี้ BUMBLEBEE สีเหลืองกับ บัณฑิต Academy ครับสีเขียวครับ ทีมแก่งครับบัณฑิต Academy นี่ อุ้ยกับ BUMBLEBEE นี่กำลังนี่สร้างทีมรวมสู้เลยครับตอนนี้ เอาแล้วตอนนี้มา แล้วอืม
ขอเรียกประชาสัมพันธ์แป๊บนึงนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปก่อนแข่งแล้วนะครับเวลาส่งรายชื่อผมไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าโอกาสของเด็กที่เขามีโอกาสได้เล่นแล้ว อยู่ดีเขาหลุดออกไปเขาจะงงสับสนในตัวเองนะครับแล้วก็เสียใจด้วย เพราะฉะนั้นก่อนทำการส่งรายชื่อผมขอให้เช็ค ให้ดีก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาส่ง เดี๋ยวมันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องชุดการแข่งขันเนี่ย เราพยายามทำให้มันเกิดมาตรฐานสำหรับเด็กนะครับขอให้ชุดเนี่ยให้เหมือนกันที่สุดนะครับ ถ้าชุดไม่เหมือนกันผมก็ต้องให้ใส่เอี้ยมทำการแข่งขันนะครับ
มาต่อกันแล้วนะตอนนี้เกมในสนามนะฮะ กติกาต่างๆนะฮะทางทีมงานฝ่ายจัดเราแจ้งประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะฮะฉะนั้นนี่ บริหารกันให้ดีครับ มาดูกันต่อครับตอนนี้ ยกมาอืม เอาละครับตอนนี้ครับอย่างไงกันต่อครับ แล้วอย่างไงอืม บัณฑิตไหลเข้าไปไม่ได้ครับ BUMBLEBEE โอ้โหเรามีเสียงนกหวีดครับ มีเสียงนกหวีดครับมีเสียงนกหวีดจังหวะนี้ครับ ระวังลูกอ่ารอสัญญาณ ดูสัญญาณมือจากกรรมการนะลูกอ่า โอ้โหเสียงมาโอ้โห เออ แล้วมาครับ BUMBLEBEE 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 เล่นหน้าประตูตัวเองโอ้โห เออเสียวจี๊ดเลยครับเมื่อกี้นี้ครับแม่ กล้าเล่นฮะต้องบอกว่ากล้าเล่นนะฮะ กล้าเกินไปหรือเปล่านี่ไม่รู้แหละครับเมื่อกี้นี้โอ้ โอ้เล่นเอาสัก ตกใจเลยครับ มาได้แล้วจังหวะนี้ โอ้โหเอาแล้วสิครับมากันต่อยกยาวยาวมา เก็บได้ไหม แหมต้องเตะทิ้งไปก่อนครับตอนนี้ฮะ บัณฑิตนี้ก็บุกบุกเข้าเยอะก็จริงนะแต่ยังทำไม่ได้เหมือนกันครับ BUMBLEBEE นี่ตอนนี้เรารับแน่นๆนะ เหมือนพยายามที่จะรับแน่นๆ ไหลเข้ามาด้านใน อย่างมาแล้วโอ้โห เเกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โห เปลี่ยนไปได้ครับเมื่อกี้นี้ แล้วมาครับ มาได้ แม่ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ทุ่มเข้ามา บัณฑิต บัณฑิตบัณฑิต Academy ไปแล้วโล่งโล่งเข้าซ้าย เข้าซ้ายยิง ปัดโอ้โห นี่ฮะกองเชียร์หลังประตูนี่เกลียวกราวเกลียวกราวครับเกือบตกเก้าอี้เมื่อกี้ เออ กลายเป็นเตะมุมของบัณฑิตมาแล้วบัณฑิตบัณฑิตเข้าซ้าย แล้ว ล้มลงไปกรรมการไม่ได้ว่าครับเล่นต่อไปลูกเล่นต่อไปได้เปรียบได้เปรียบแล้วเอาละทีครับได้เปรียบแล้วโอ้ยโอ้โอ้ยเตะทิ้งไหมลูกเนี่ยกรรมการเป่าหยุดแล้วครับดูเพื่อนก่อนครับโอ้โห เป็นไปได้จากไหนครับเมื่อกี้ครับ เออ โอ้จังหวะไปเหมือนมีปะทะกันในเขตโทษนะกรรมการไม่ได้ว่าอะไรนะ แล้ว BUMBLEBEE ได้บอลฉกออกมาดิโอ้โหแล้วหลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้วแต่ยิงไม่ตรงโกเองครับต้องบอกว่าอย่างนั้นแหละครับ เออต้องบอกว่ายิงไม่ตรงกรอบยิงไม่ตรงโกครับ เออ ครับตอนนี้ครับ เอาละสิครับไปยังไงกันต่อนะครับแบบนี้ เออ โอ้โหก็เป็นไปได้ครับ ไหลมา ทิ้งไว้ แล้ว ได้ไหม แหม หักเข้ามาครับจังหวะนี้ อยู่กันไปก่อนครับบัณฑิตบัณฑิต บัณฑิตย้อนกลับมา แหมคืนหลังกลับมาครับ คืนแล้ว ได้ไหมโอ้โหสวยครับจังหวะนี้ BUMBLEBEE BUMBLEBEE แตะแรงไปไหมยังได้ มีตัวด้านในแต่ จับโดนสกัดออกมาครับโอ้โห แล้วยังไงหักเข้ามา ได้ไหมยังไงโอ้โห จังหวะนี้ หลอกเข้ามาครับยังได้อยู่ ยังได้ อยู่ไหล ไหลแล้ว ยิงโอ้ ย เป็นไปได้ครับลูกนี้ โอ้โหครับ แม่ เอาละครับ BUMBLEBEE BUMBLEBEE แม่ไปจังหวะนี้แรงไปหน่อยครับบอลออกหลังเลยครับ คุณต่อไปนะฮะเตรียมความพร้อมเลยฮะ แล้วยังไง ที Academy ครับกับสิงห์ประดก เอฟ ซี ครับในคู่ต่อไป แล้วโอ้โหจับบอลแล้วบอลมันจะ ออกหลังครับ เหมือนบอลดูเหนื่อยๆแต่ยังได้ เป็นบอลจากหน้าประตูของ BUMBLEBEE ครับ สกอร์ยังไม่มานะฮะ BUMBLEBEE ยกยาวยาวมาปล่อยปล่อยหูยผู้รักษาประตู นี่แหละผู้รักษาประตูนี่ ยู สิบ ยู สิบสอง นี่ใครได้ผู้รักษาประตูดีๆนี่มีชัยไปกว่าครึ่งเลยโอ้แล้วกรรมการเป่าฟาวล์ กรรมการเป่าฟาวล์ก็จังหวะนี้ครับให้เป็นบอลของบัณฑิต Academy ครับ อะไรครับ โอ้ไม่ตรงจุดครับ โอเคครับกรรมการมองไม่ตรงจุดครับจังหวะนี้ครับกรรมการได้ขยับให้มาให้ตรงจุด ฟรีคิกของบัณฑิต Academy โยก มาปล่อยบอลตกพื้นแบบนี้โอ้ เออ โอ้โหก็เป็นไปได้ครับ ยกมาจังหวะนี้ ได้ไหม เอ๊ยังไม่ได้ครับ คุณมา แทงมาได้ โอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ ทุ่มเข้ามา ทุ่มผิดครับนี่ฮะทุ่มผิดครับ <laughs> มีให้เห็นแล้วครับมีให้เห็นครับ โอ้ขนาดทุ่มยังยากเลยครับ BUMBLEBEE ทุ่มเข้ามา BUMBLEBEE พิงไว้เข้าขวา โล่งโล่งจะเอาโอ้โห ฟาวแกไปชะงักครับเมื่อกี้นี่ครับ ฟาวลูกอ่าโอเคครับโอ้โห BUMBLEBEE ครับเสียโอกาสครับบัณฑิตนี่รอดเลยครับเมื่อกี้นี้ BUMBLEBEE เอาแล้วครับ BUMBLEBEE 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 มา BUMBLEBEE มาโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ ขึ้นได้ไหมโอ้ยฟาว กลายเป็นฟรีคิกจังหวะนี้ครับถือว่าได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ เอาละสิครับเอาละสิครับ อืม ฟรีคิกของ BUMBLEBEE ครับ ฟรีคิกของ BUMBLEBEE เข้าขวายังไงไหม แล้วไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ครับ เอาละสิครับแบบนี้โอ้โหได้ลุ้นก็ได้มันกันแล้วครับ มากันต่อ หักได้ หายคืนมา ไหลไม่ได้วะ อยากโอ้แล้วตอนวันนี้ครับ บัณฑิต บัณฑิต เอา BUMBLEBEE BUMBLEBEE บัณฑิต บัณฑิตโอ้ยจับบอลไม่อยู่ครับแม่จังหวะนี้ครับน่าเสียดายครับ กรรมการที่ดูเวลาทีๆแล้วตอนนี้ในครึ่งเวลาแรกครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับ ในสนามออกนอกสนามนี่เดินเข้าเดินสวนกันได้เลยครับกับหนองปรู X สมบัติการเบาะครับครั้งที่หนึ่งครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสิบสองขวบครับนี่ฮะกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังคงศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ กุญแจอยู่ไหนลูก กุญแจรถอะ เกินเกินเกินไปเอาขา มาครับมากันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับบัณฑิต Academy ในชุดสีเขียวกับ BUMBLEBEE ในชุดสีเหลืองครับกับหนองปรู X สมบัติการเบาะครับครั้งที่หนึ่งครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสิบสองขวบครับณสนามโรงเรียนบ้านหนองปรูอำเภอเมืองนครราชสีมาครับแหม สนามนี่ถือว่าโอ้เปรี้ยเลยครับขนาดว่าฝนอย่างหนักนะครับอาจารย์เออขนาดว่าฟ้าฝนอย่างแรงนะเมื่อเช้านี้มาถึงนี่กว่าจะทำการเตรียมการไลฟ์สดได้นี่เมื่อเช้านี่ครับ โอ้โหแบบทำผ่าฝนเลยครับ ทำผ่าฝนเลยครับเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ครับยังสนามนี่ยังเปรี้ยเลยครับ คือเวลาหลังครับสกอร์ยังคงศูนย์ศูนย์ครับ ออนไลน์สดๆพร้อมกันสองช่องทางครับ Facebook และ YouTube ครับแฟนคลับ FootballAcademy สองครับรวมถึงสมบัติ Academy นะฮะเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ได้เรียบร้อยเลยนะตอนนี้แล้วยิงไกลแล้วไม่ได้ครับ ไม่
ได้สองจังหวะแล้ว
สองจังหวะแล้วใช่ไหมครับโอเคโอ้ได้ครับสองจังหวะแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับแม่ โอ้โหได้ครับเมื่อกี้ครับแม่นี่แหละฮะ กรรมการได้เป็นสองจังหวะนะถึงจะเป็นประตูครับเมื่อกี้นี้โอ้โหผมเหยียบลืมลืมมองเด็ก นี่แหละฮะพอเด็กรู้ได้เหยียบบอลเขี่ยแล้วยิง เป็นประตูเลยครับ ผู้รักษาประตูของบัณฑิตนี่ค่อนข้างตัวเล็กนะฮะ แล้วนี่ฮะ ผู้รักษาประตูของบัณฑิตค่อนข้างตัวเล็กฮะลูกกลางลูกลงโด่งจะเสียเปรียบแบบนี้แหละครับ ทำให้ BUMBLEBEE นี่น่าจะเห็นอะไรสักอย่างแล้วเมื่อกี้นี่ฮะ สั่งลงไปเจอบัณฑิตต้องเอาคืนมาให้ได้ เอาเลยครับมาต่อครับตอนนี้ มาได้BUMBLEBEE เอ้าโดนบีบโดนบีบแล้วแม่ โอ้สู้เหลือเกินครับผู้เล่นของบัณฑิตนี่ค่อนข้างรูปร่างนี่ ดูจะเสียเปรียบแล้วครับ แต่บอกว่าไม่กลัวแล้วบัณฑิตตอนนี้ตามแล้วต้องบุกแล้วโอ้โห เออ ผู้ฝึกสอนของบัณฑิต เออ เดี๋ยวลุ้นเราต้องลุ้นลูกทีมบัณฑิตมาไปบัณฑิต แล้วจังหวะนี้เออ เอาเลยครับตอนนี้มายังไง ยิงชนะโอ้ยแม่เกือบไปแล้วครับลูกนี้ครับ โอ้โห เออดีนะเป็นปฏิกิริยากองหลังนี่ถือว่าดีเลยฮะ โอ้โหถือว่าได้ลุ้นเลยครับเมื่อกี้นี้เอาแล้วสิครับ มาใหม่ ยิง ไม่ตรงกรอบนี่กองหลัง BUMBLEBEE บอกปล่อยไปปล่อยไปครับ นี่ฮะผู้ฝึกสอนของ BUMBLEBEE นี่นั่งไม่ติดเหมือนกันครับนำลูกเดียวครับ ยกมา ยิงไม่ได้ แล้วจังหวะนี้หักเข้ามา เอาไว้ คืนหลังเข้ามา เบิ้ลกลับมาแล้วได้ไหม พีท โอ้โหไม่ได้ครับบัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต บัณฑิต โอ้นี่ฮะ ต้องบอกว่า ลูกเกมนี่บัณฑิตดูดีขึ้นมาเลยครับแล้วยิง ไม่ได้ครับ BUMBLEBEE บัณฑิตบัณฑิตมาเจ้าตัวเล็กทันไหมทันไหมทันครับยังทันยังทัน อัดเข้ามาได้แล้ว บอลออกไปแล้วครับกรรมการได้เป็นบอลของบัณฑิตครับ บัณฑิตทุ่มเข้ามาทิ้งไม่ได้ไหลเข้ามาด้านในแล้วหลอกเข้าขวาแล้ว เข้าขวาแล้วแม่ไปคนละทางยังทันยังทันยังทันยัง แม่ออกไปแล้วกรรมการบอกออกไปแล้วครับ แม่ไม่ต้องบอกว่าคนละทางแล้วครับเพื่อนจะไปแล้วครับส่งย้อนกลับมานี่เพื่อนกลับมาเอาไม่ทันนะ เออนี่บอกขอโทษเพื่อนเลยครับ BUMBLEBEE BUMBLEBEE จะทุ่มยังไง BUMBLEBEE กรรมการนับแล้วนะลูกกรรมการนับแล้วลูกกรรมการนับแล้ว <laughs> โอ้เอาเลยครับ BUMBLEBEE BUMBLEBEE โอ้สวยครับบัณฑิต บัณฑิต BUMBLEBEE บัณฑิตโอ้ตรงนั้นมันแฉะๆนิดนึงครับ บัณฑิตแหมมัน ตรงนี้ระวังครับลูก เอาแล้วเอาแล้วเบียดไว้ยังได้ เป็นบอลของบัณฑิตบัณฑิตยิงแล้วเจ้าตัวเล็กโอ้โห สุดเหยียดไปหน่อยครับ
ไล่ช่วยช่วยไล่ต่อเนื่องอย่าปล่อยไล่ตลอดไล่ตลอด
นี่ฮะโอ้โหต้องกระตุ้นกันตลอดครับบอลเด็กๆนี่ ความกระตุ้นอยู่ที่ไหนอะตรงนี้ โยกมาโอ้โห BUMBLEBEE ก็จับบอลไม่อยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้ครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะฮะพีคอะคาเดมี่ครับกับสิงห์ประดก เอฟ ซี ครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ มาเลยฮะ วางบอลลูกวางบอลลูก บอลตั้งเตะลูกบอลตั้งเตะบอลออกหลัง โอ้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  นี่ฮะ BUMBLEBEE บีบแล้วครับรู้ว่าผู้รักษาประตูตัวเล็กไม่น่าจะเตะไกลแต่บีบแล้วครับ ต้องรีบแล้วลูกตามอยู่ตามอยู่แล้วเปิดมาเพื่อนเอาหาบอลไม่เจอ โอ้โหนี่แหละครับอืมนี่แหละครับ BUMBLEBEE เห็นตรงนี้แล้วครับตอนนี้ เห็นตรงนี้แล้วครับ BUMBLEBEE แม่โดนจิ้มออกไปครับ กลายเป็นบอลของ BUMBLEBEE
เอ๊ะ เดินเข้าไป เคิวเคิวตัวหลัง
BUMBLEBEE
เอ๊ะ
BUMBLEBEE มาแล้วโอ้โห ยังได้อยู่ครับ ไหลมา เก็บได้ BUMBLEBEE โอ้โห เฮ้ มาใหม่ครับยิงได้ เก็บไป วีแล้วเก็บได้ไหมไปต่ออยากได้เอาแล้วสิครับ BUMBLEBEE ได้ BUMBLEBEE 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 เข้าขวาโอ้โห ชนคานก็จังหวะนี้ครับแล้วบอลออกหลังครับโอ้โห เออ เน้นเน้นแล้วครับปั่นเน้นเน้นแล้วครับแม่บอลชนคานครับ เออ เอาเลยสิครับมาต่อครับบัณฑิตจะออกยังไง โดนบีบแล้วลูกโดนบีบแล้วแล้วเอาตัวรอดไป โอ้ เรียบร้อย เอกลายเป็น BUMBLEBEE Academy ครับยิงขึ้นนำบัณฑิต Academy ไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับแม่ โอ้โหลูกเกมนี่ดูดีกว่านะครับแม่ดูดีกว่าจะเห็นได้ชัดครับ แต่สกอร์ไม่มาครับพอไม่มาแล้วโดนลูกสองครับบัณฑิต ยังได้ ยกมาครับเก็บไว้ได้ BUMBLEBEE บัณฑิต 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 แล้วโอ้ยคุณพระเสาช่วยครับคุณพระเสาช่วยครับแม่ โอ้โหเสาเต็มเต็มเสาเน้นเน้นครับเมื่อกี้ เอาละครับต่อไปนี้ครับ มาแล้ว BUMBLEBEE BUMBLEBEE BUMBLEBEE
เออเอาพักเหนื่อยเก็บไปเก็บเลย
โอ้โหเป็นไปได้ครับเมื่อกี้นี่ฮะ ไม่อยากจะเชื่อ ไปได้ BUMBLEBEE BUMBLEBEE อืม ไปได้ไหม นี่ เป็นบอลทุ่มของ BUMBLEBEE ครับ นี่ฮะตอนนี้มา BUMBLEBEE มาแล้ว เป็นบอลทุ่มของ BUMBLEBEE ครับ แล้วได้ไหม BUMBLEBEE โดนอีกครับโอ้ สามประตูต่อศูนย์ โอ้โหเคลียร์บอลไม่ออกครับ บัณฑิต Academy เคลียร์บอลไม่ออกจากหน้าประตูตัวเองครับ โดนไปสามลูกเลยครับ โอ้โหครับ นัดแรกครับนัดแรกครับ นี่ฮะโอ้โห คู่ต่อไปเลยครับ Academy ครับกับสิงห์ประดง เอฟ ซี ครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ โอ้โหก็พอจะได้ไหลมาแล้ว อืมนี่ฮะ ชนเสาชนคานครับสำหรับบัณฑิต บัณฑิต บัณฑิตบัณฑิต Academy บัณฑิต Academy บัณฑิต Academy เปิดเข้ามาด้านในแถวสองเป็น BUMBLEBEE BUMBLEBEE ไม่ได้ครับจังหวะนี้เข้าทางบัณฑิต บัณฑิต ยังเป็นบอลของบัณฑิตชิงหนึ่งสองสั้นไปแล้วครับ BUMBLEBEE แย่งได้ BUMBLEBEE BUMBLEBEE มา BUMBLEBEE เปิดเข้ามาด้านในแม่อย่างดีไม่ถึงเพื่อนครับ หักเข้ามาไหล แล้วโดนอีกไหม เรียบร้อย สี่ประตูต่อศูนย์อย่างครับอย่างครับลูกอย่าเพิ่งก่อน ใจเย็นรอรอเพื่อนออกมาก่อนลูกรอเพื่อนออกมาก่อน เออ เออต้องให้เพื่อนออกมาก่อนนะลูก นี่ฮะ นี่ฮะผู้เล่นของบัณฑิตเรียกแล้วบอกพี่บาส พี่บาสทำไมไม่เรียกพี่บาสนะลูก <laughs> พี่บาสจะได้ยินเนี่ยลูก เสียงไม่เบาเหลือเกินเลยเรียกเพื่อนออกมา ภาคมันมันใช่ไหมครับมัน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 และมันมัน <laughs> มันหรือยังลูก <laughs> เออ โอ้ไม่เชื่อแล้วว่าอากาศจะดีขนาดนี้ครับเมื่อเช้านี่ใจคอไม่ดีเลยครับ มันกว่านี้ใช่ไหมลูกสองเท่าใช่ไหมลูกมันคูณสองครับ <laughs> แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็น BUMBLEBEE Academy ครับเอาชนะบัณฑิต Academy ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับพี Academy กับสิงห์ประดก เอฟ ซี